หลวงพระบางครับ นี่คนต่ำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องดาวถูหลวงพระบางเนี่ย ครับ สร้างมันกำลัง ฮะ ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คน สิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ทางลุงหนวดกับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเว้ย เพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะ คือว่าลุงหนวดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ด คลิปลงคลิปใหม่ๆให้ทั้งพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆพี่น้องเว้ย มาเฮือน ทางเงินน้องไส้เพิ่นบาทนี้กับพี่น้อง ขึ้น ได้หลายเติบเลยพี่น้องเว้ย มาเบิ่งรอบๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เรื่องไปแล้วเนาะ โอ้ย เบิ่งเลยเด้อไปเก็บ
ชมวิว อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งช่วงยามแลงพี่น้องเว้ย เนาะ นี่ยันว่ามันมืดมืดตาคือเมื่อคืนเมื่อวานพี่น้อง แต่ว่า ยังหนวดผ้าขึ้นเบิ่งเทิงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนั้น ยังบ่ อ้าว
สบายดีลุงนวด
โดยสบายดี
สบายดี
กินไปใช้นี่มา
ข้าวกินน้ำเลยบ่
ยัง
โดย
ไม่ได้กิน
จะได้ให้สิย่อผ้าเข้าข้าวน้ำกินข้าว
ย่อปลาเข่าอีกแล้ว
ฮะ
ย่อปลาเข่าอีกแล้ว
แม่
ให้กินไปกินนี้
เจ้าเขาแล้ว
ไป
เจ้าอ่านเดิมมา
พาขึ้นเบิ่งรอบเพื่อนไป ขึ้นเบิ่งนี่ก่อนว่า
กินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ
พาขึ้นเบิ่งในว่าหลังจากที่ ขึ้นไปแล้วรอบนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันไปหมดใจ เนาะ
หกก็เลยแน่นี่เขายังไม่ได้อนามัยนั่น
ฮะเอา โอ้ยเฮือนทันแล้วเนาะก็เป็น
แต่ว่าเขาปัดใส่ตัวเทิงนี่เขาปัดอนามัยตัวเทิงแบบ เวลาเพิ่นอยากใส่อันนั้นมุงหลังคามันยังพยากนะ ตัวนี้เขาอนามัยตำลังก็ได้เพิ่นยังสิเฮ็ดเด้
มื้อใดเพิ่นสิโมงนี่
อันนั้น มื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่นบ่ เนาะ มุงหลังคามื้ออื่นดิ
มื้ออื่นนี่ละเพิ่นสิมุงแล้ว
โอ้ บานพี่น้อง
มึงเถื่อก็ยังแหละ มึงเถื่อยัง บ่ ปนาญาเฉพาะเลย
ยังจง
ยังอยู่
อ๋อมื้ออื่นยังบ่ได้มุงบ่
ยังเพราะว่าใช้ฟ้าตัวนี้ยังบ่แล้ว
ใช่
นี่
อ๋อ ถ้าเรือทำนี่มันว่านี่
โดย ไว้อยู่ดอกเพิ่นไทย
พี่น้อง
เถื่อเพิ่นมุงแล้ว
ข่อยว่ามื้ออื่นนี่บ่เพิ่นนี่อาจจะได้มุงขางหนึงนี่ เนาะ
เบิ่งก่อน
เพราะว่ามันก็ยังเหลือบ่หลายเนาะ พี่น้องโอ้ตายเหยียบเตะกูจัก
มีแต่ไม้ขาวมันแล้วยังขาด
สบายดีแล้วช่างเด้อเออ อ๋อยังบ่ใส่ข่าวเนาะ
แม่นเพราะว่ามันขาดหลายเส้น
อ๋อยังบ่พอบ่
ประมาณ10โต10โต
โอ้ข่าวยังบ่พอเนาะ
ว่าสิใส่เบิ่งก่อนว่ามัน พอเท่าใดจังสิบอก
ที่แน่คือบ่พอแล้วเนาะ
แม่น
ความเป็นไม้ต่อเนาะมันก็เลยขาด แต่ว่าสิพ่อกับพ่อทั้งนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าทั้งหน้านี่ยัง
พอแล้วทั้งนั้น
อ๋อทั้งหน้าใช้ได้ถูก
แม่น
โอ้ใช้ได้พี่น้องทั้งหน้าเหลือ ประมาณจักเซนเนี่ย
ประมาณ10ปลายเลย
อันยังเหลือนะ
ยังเหลือนี่บ่
แม่
5 6นี่
โอ้
เพราะว่าตกอยู่20โต
อ๋อ ตกอยู่20เซนดิ
แต่ว่ามีแล้ว กองประมาณ10ปลายนี่แหละ
คำว่าสิได้มุงอีกสิได้มุงขังนี่นะก่อนเนาะ
แม่น
เพราะ
พอชื่อว่ากันไหนบ่
น้องกาบุญนะ
ฮะ
กาบุญน้อง
ยังจักตับอยู่เลย นะตัวนี้ไม้สลายยังจะตับ
สบายดีเด้อน้องชายเด้อ โดย
ซีบ่ ซีตับพอบ่ พอ เนาะตัวนั้นได้ขึ้นแล้วแผ่นนึง
เดี๋ยวลุงหนวด เข้ามาไอ้เบิ่งภายใน โอ้ โอ้ เรือนี้เนาะอันนี้ก็ปืน ไม้ยังบ่พอพี่น้องเพิ่นว่าทางสร้างเพิ่นว่า ไม้ยังขาดอยู่ ไม้อันนี้แหละพี่น้องขาวนี่ ขาว นี่ ว่า เพิ่นคำนวณแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าหมู่ว่าสิขาดจักเส้นนะเพิ่นว่าแต่ว่าฮู้แต่ว่าจังไดก็บ่พอพี่น้องเว้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศ ภายในพี่น้อง ทางห้องเรือน นี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็ยังเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ ยังบ่แล้วเนี่ย
สรุปแล้วนี่ขาดอยู่20 แผ่น20 แผ่นเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเขาสิ ซื้อมาให้ จะเป็นไดฝากไว้ให้เนาะ ให้เพิ่นมาชมอีกแล้วเอาอีก ก็
ห้องนี้ ห้องเยี่ยม มื้ออื่นเห็นป่ะ โอ้ผมแม่นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นยังบ่ได้ใส่พี่น้อง หน่อยว่าพิษพี่น้องขอโทษขออภัย หมายว่ามื้ออื่นใส่นี่พี่น้องลุงหนวดพอดี มัน ว่าพิษเป็นเพลินไปนิดนึงขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะ กะถือว่างามพี่น้องเอ้ย งานสม ราคาอยู่ ถึงราคาอันสร้างแล้วก็สมกับ งบประมาณอยู่ที่ว่า เพื่อน กับขนาดใหม่นะครับน้อง <laughs> เอาง่ายๆกันเลย ส่วนราคาขนาดใหม่ที่ว่า6 คูณ 9เนาะเบิ่งคือว่าภายเทิงทางเทิงกับ ถือว่าโอเคพี่น้อง อันนี้เป็นห้อง
กินข้าว
ตัวนี้ปล่อยเป็นห้องโล่ง
ได้ยังกิน ทางเก่าเขาละ งานเก่ายังบ่
สร้างมันกำลัง
เอาสบายดีเด้อ
ฮะ
ว่ายังบ่พอ
พอ
นับในใดก็บ่พอคือเก่า
เห็นป่ะนับจังรอบคือเราดิ
แม่
กล้าได้ป่ะ ประมาณ
ถ้าเบิ่งมื่นก่อนใส่มื่นก่อน
อ๋อต้องใส่เข่าเนาะ
แม่น
สิหัวมันเหลือจากเส้นอัน
แค่บ่พอจักเส้นจังสิบอกตื่มอีก
แต่แป้นนี่เลยจ้ะแป้นนี่พอป่ะ
แม่นอยู่บ่
แม่
พออยู่ดอก ทั้งลุ่มกันยังมีสองตับ
แป้น ถ้าว่ามุงหลังคงหลังคานี่ก็ เข่าบานได้ด้วยเนาะ อ๋อพี่น้องบานก็ได้มาแล้ว
ก็ยังว่าบางแห่เบิ่งห้านใหม่เบิ่ง
บานนี่มีจักบานนี่
ห้านนั้นมันบ่ได้ละ
สี่เนาะ
สองเทื่อสองเทื่อ
มีสี่บาน บาน 80กับบาน 70เนาะ
เนี่ยสองเทื่อ
สูง 2 เมตรพี่น้องเลย
ที่ว่าจังได๋ พอไปลี
นี่บาน 80พี่น้อง
พร้อมแล้วก็กินได้เลย ฮะเจ้าสิไปด้วยเจ้าสิกินเลยบ่
นี่ก็
โอ้ยันว่ายัน
สร้างมันกำลังนับใหม่นับต่อพี่น้อง <laughs> ว่าพอ นับจากไหนก็บ่พอเก่าพุ่นว่ะ
โดย
พี่น้องมืดเนาะ ฮะก็เดี๋ยวขึ้นไปหาทั้ง ถามมึง ลูกเพิ่นเนาะลูกบ่าวโค้งเพิ่นพี่น้อง ว่า พอหลังจากที่นั่นลูกหลอกยังบ่เห็นเพิ่นนั่นนะพี่น้องครับยังบ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อเนาะฝากเดี๋ยวก็ ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ไปใช่น่ะ
ไปให้สร้าง
อ๋อ ขอไปให้สร้างดิ
โดย
อ๋อ เนาะเดี๋ยวเจ้าสิมาพี่ใช่ปะ
โดยมา
เดี๋ยวจะถ่ายนี่เด้อ เรือนประตูมันอยู่เฮือนพี่น้องเนาะประตูอยู่เฮือนนะประตูเนาะ
โดย
ขออนุญาตขึ้นเฮือนขึ้นชาติหน่อยเด้อ
ขึ้นลูกเอ้ย
เดี๋ยว
กินข้าวกินน้ำมานำพอเท่านี่
ใช่
กินข้าว
โอ้ประตูกำลังเห็ด ตักเขาพี่น้องตักอุ้ย
เบิ่งเหือน
สบายดีตู้เด้อ
ตกใจเลยเหือน
เลย สบายดีตู้เด้อ
สวัสดี
พอดีลุงหนวดไปพุ่นมุ้ยไฟพี่น้อง
เออ
ลุงหนวดก็เลย มาหาทั้งน้องเพิ่นทั้งหลานน้อย
โดย อุ้มหลานน้อยนี่
ว่าตั้งแต่ เพิ่นมาแต่ห้องหมอลุงหนวดก็ยังบ่ได้มาถามมาไทยเพิ่นเนาะ เพราะว่าโอ้ลุงหนวดเมื่อบ้านก่อนเนาะลืมไปพี่น้องเอ้ย
เออ ฮอดมื้อนี่ลูก
ฮะ
จะฮอดมื้อนี่จะไปนี่
ลูกนี่บ่
เออ
กะมาฮอดแต่ เมื่อวาน
เออ
ฮอดแต่เมื่อวานนี่แหละ
เลย
พอดี วานนี่ก็มากับค่ำนี่แหละมาฮอด
เลย เที่ยวไปหานางดาวอยู่นี่
เดี๋ยวถามมันมากกันเนาะ
เลย
เฮ้ย
ดา
นางดา
คือนุดดา
นุดาดาวดาวดา ลูกเพิ่นนี่ยังชื่อลูกหมด
เพิ่นแข็งแรงเลยเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่น ไปหาหมอมาเพิ่นเป็นไข้บ่
โดย นอนหมดคืนไปห้องหมอ
บ่
เขาชักชงชะโลม
เขาใส่สโลมติ
เลย นี่เบิ่งมันเป็นตุ่มๆหมดนี่ประตูนี่
อ๋อซักวัคซีนบ่
เลย หน้าก็คือกันแหละนี่ตุ่มๆหมด ไปละ
อ้วนไว้เนาะ
เลย
เขาเดียวนึงพี่น้อง <laughs> มานี่เห็ดจะม่ำอยู่พี่น้องเลย
ลุง
เพราะว่า
ลุง
โดย ไป ฮะ
เอาไปเท่ากัน ให้เพิ่นกินข้าว
จักไผเอิ้น ลืมชื่อแล้วบ่
มาตักเอง
เบิ่งไปยันเขาเอิ้นพ่อเฒ่า
ว่าเอิ้นโทตู้บ่
โดย
โดยนึกว่าเอิ้นลุงหนวดเนาะโทษ เพราะว่ายันว่าทีมงานโดย
ปะ
อาหาร อาหารเพิ่นเกลือ
ย่างเกลือเขาในบ้านลูก เนี่ยย่างเด้
เขาได้อุ่นนะ เขาอุ่นหมดไปแล้ว
พอดี ลุงหนวดก็หาจะกินเนี่ย
เฮ้ย
ยับมาให้ทั้งตู้กินข้าวกินน้ำกันเนาะ
เอา ลงเลยเพื่อน
ให้ลุงกินนะ
เอา สบายดีกันเด้อเจ้าเด้อ โดย พอดีมาโดยลูกหาจะกินไปนี่ เดี๋ยว มันไม่ยากหรอก เขาลูกหิวลูกกินด้วยเด้
จ้าไม่จ้า
บ่ได้
อันเติ้นนี่
น่ารู้เลย
นี่น่าก็ดักลุงเลยลูก นาโรไม่
นี่
จังหืด
ฮะ
ซื้อยา
โอ้ซื้อยาดิ กินแล้วเจ้ากินแล้ว
กินแล้ว
ย่อให้ลุงหนวด
ลุงหนวดครับอิ่มเนี่ยบาทที่นี่เอ้ยบาทพี่น้อง
ซิมเบิ่งตำหมักแตงหลวงพระบาง
พี่ ฮะ สูตรดวงพระบางบ่นี่นะ อ้าวทุกพี่น้อง
ซิมเบิ่ง
เอาบาทนี่
เข้าไปอุ่น
เจ้ตะบนอด
พี่น้องเพราะว่า ลุงหนวดก็สิ ลองเบิ่งว่าเพิ่นว่าอัน ตำแตงสูตรดวงพระบางพี่น้องเอ้ย เอ้า แต่ว่าพี่น้องเพิ่นเห็นบ่เนาะ ครับ มืดแน่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะว่าพี่น้องไล่ตา
มืด
ไป อันนี้ละบ่เนาะ มืดมัน
งาด
แปลว่า สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอากวบลงไปเลยบาดนี่
แล้วเฮือนลูกเฮ็ดเลยสบาย
ฮะ
บ่ได้เงินงอดเงินงอดนะ
มาแม่ตู้มา
เอา
เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือ ตำหมักแตงสูตรดวงพระบางเลยพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งเลย อันนี้ ลุงหนวดยังบ่ได้เคยกินสีมือทั้งน้องดาวประเทศจักเทื่อพี่น้องเลย
กินลอง
เดี๋ยว ว่า รสชาติจะออกมาเป็นแบบใด เบิ่งเด้อชิมให้พี่น้องเบิ่ง
กินอะลูกกินกับข้าว
ซิมน้อยๆจะ
กินข้าว
เกลือ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อนี่คือตำหมักแตงเด้อพี่น้อง สูตรดวงพระบางบ้านน้องดาวเพิ่น
พอได้ไอ้ ตับเครื่องอันนั้นละอาจจะมา เผ็ด
ໄປໃສ່
ໄອ້ເຕົ້າ ໄອ້ເອີຍ ບັກໄວ້ ໄອ້ເຕົ້າ ໄອ້ເອີຍ.
ເຜັດພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ <laughs> ເຜັດ ກິນບໍ່ໄດ້.
ວ່າ
ຊ້ຳ
ຖ້າສ່ວນໂຕລຸງໜວດນະ ປະເພດວ່າຕຳຫຸ່ງເຜັດນີ້ ລຸງໜວດກິນໄດ້ ແຕ່ຕຳໝາກແຕງເຜັດນີ້ແບບມັນຊິອອກຮ້ອນເນາະ. ມັນ
ເອົ້າ ຫັ້ນນະນ້ຳ.
ອໍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ກະກິນໄດ້ຢູ່ ບໍ່ເຖິງຂະໜາດວ່າເຜັດແບບນັ້ນດອກ. ອັນນີ້ສູດຫຼວງພະບາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຜັດ
ມາ ມາ ມາ.
ແຕ່ ໂອ້ຍ ກິນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຄີຍກິນລູກ.
ທີ່ຈິງລຸງໜວດກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຫິວແຮງດອກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ກິນເນາະ ຢ່າວ່າເສຍນ້ຳໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂຶ້ນມາເຮືອນຊານມາເອົາບຸນສິນກັນເນາະ ເນາະ. ພຸ້ນໄປພຸ້ນກິນປາ ໄປມາພີ້ກິນເຂົ້າ ເພິ່ນວ່າເນາະແມ່ເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕຳໝາກແຕງສູດຫຼວງພະບາງ ບ້ານນ້ອງດາວ ແມ່ນ້ອງໄຊ ນ້ອງນຸດ ນຸດຢາເນາະ.
ປັງກວຍໄດ້ໄໝ ດຳນະ ອັນໄອເລື່ອນຕົວນັ້ນນະ.
ອໍ
ສະບາຍດີ.
ເອີນະລຸງ
ໄດ້ ສະບາຍດີ. ວ່າເປັນຕາກິນແທ້ເນາະ ຢາກກິນແທ້.
ມາແມ່.
ເອື້ອຍຢູ່ພຸ້ນກໍເອົາໄປແລ້ວນະ ເອື້ອຍເປົ່າ ສີ່ຫ້າອັນ.
ຈຸເປະໄມ່ໄດ້ ໂຈຊະອຸຍໂຈ
ໂລມິງກົວກີໄຂ່
ຈຸກກັນໂຈ
ເຕເຍົາອະໂລ.
ເອົາ ໄມ່ຍັງກວກຈຸກ.
ເພິ່ນ
ເອີຍ ນັ່ງເລີນ ເນັ້ນໆ ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດໄປເບິ່ງ.
ໂດຍ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເພາະວ່າມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງນຸດດາເພິ່ນ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ວ່າເພິ່ນອອກມາຈາກໂຮງໝໍເນາະ ໜວດກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງໜວດກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍມາຫາເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນເຂົ້າໂຮງໝໍກະລຸງໜວດກໍເມືອບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ
ເມືອບ້ານກໍໄດ້
ເມືອບ້ານ.
ແມ່ນ ກະພໍດີໂທມາຖາມທາງນ້ອງໄຊເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ມາແລ້ວເພິ່ນວ່າເນາະ ມາ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເມືອຮອດບ້ານຕື່ນມາເປັນອີກມື້ໃໝ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ຍ່າງໄປ
ເອົາ ກິນແມ່ເຈົ້າ.
ກິນ ກິນ.
ຂ້ອຍ
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວບໍ່? ມັນຍອມໃຫ້ຂ້ອຍກິນຜູ້ດຽວໜ້ານີ້.
ໂດຍ.
ອໍ ຕົກພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລູກກິນ.
ໄດ້ບາດນີ້ ລຸງໜວດຊິກິນເບິດບາດນີ້.
ກິນ ນີ້ ກິນເລີຍ.
ຄືນ້ຳໃຈທັງຄອບຄົວຂອງບ່າວບຸນຄົງກັບນ້ອງດາວເດີ ທັງພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ເນາະ ກະນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ຕຳໝາກແຕງສູດຫຼວງພະບາງ ກັບສົມຜັກສ້ຽນ ອັນນີ້ຕົ້ມດ້ວຍແກງນີ້.
ເພິ່ນໄດ້ເຮັດມື້ເວັນ.
ແມ່ນ ແຕ່ລຸງໜວດເພິ່ນວ່າຕົ້ມ ຫາກແຕ່ວ່າມັນຄ້າຍໆແກງ ຫຼືວ່າແບບໃດ ຫາກແຕ່ວ່າ
ແກງຕົ້ມ ເພິ່ນສັ່ງຊື້ແຕ່ແກງຕົ້ມ.
กินน้ำใดกับแซ่บคือเก่าเนาะต้มไก่แกงไก่
กิน
พี่น้องเลย
กิน
แต่ว่ากินกับไม่ได้หลายดอกเพราะว่า
แซ่บกิน
เพิ่นก็ได้ยอมมาให้เนาะเดี๋ยวที่ว่าโอ้ย ยอขอบมาให้กับบุกินสั่งกันบ่ว่าว้ายบ่ได้อีกพี่น้อง
ดอกกระติกเนี่ย ว้าวหน้ากระดาษ
ตามแกงนั้น กินในช่วงว่างเลยพี่น้อง ช่วงนอนเลย
แนวโปรก็คือปาก
ได้รสชาติมองเลย สมเนาะ แต่ว่าหมูสมของนาวหรือสมหมกแตง
สมมะนาว
ของนาว แล้วก็ เผ็ดพี่น้องเลย ถ้าว่า หิวนอนเนี่ย กินในช่วงเลย
คันบ่เผ็ดเขาบ่เอิ้นตำ บ่เผ็ดผสม บ่มีน้ำตาล
ฮะ
บ่ได้ใส่น้ำตาล
ไม่ใช่บ่
บ่ บ่มี
แบบโดดๆด้วยพี่น้องเลย
ใส่น้ำตาลคักอยู่
น้องหนวดนั่งกินอยู่คนเดียวพี่น้องเลย
เลยกิน
อาการเพื่อนในไข้แน่ได้มันบ่
โดยไทยแล้ว
เห็นมาเป็นอ้วนเนาะ
โดย
บ่ ได้อันนั้นเพิ่นหลายมื้อแล้ว
แห้งกระเต็กตอนเพิ่นเมื่อแต่ห้องหมออุ้ย อ้วนเลย
ว่า
ลมเฮ็ด
อ้วนคือ
นั่นน่ะ ว่ะ โอ้ยตาย
ถ้าว่ามีเสียงรบกวนจากการ กินรับประทานอาหารของลุงหนวดขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเนาะเสียง ใดที่บ่สุภาพเนาะหรือว่าคำว่าใดที่ บ่ถูกบ่ต้องก็ลุงหนวดขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้อง FC เบิดสู่คนเนาะ เอา ประตูแล้วไปใช้กินเนี่ย
ไปเอายาให้เพิ่น
ครับ ลุงหนวด เพราะว่าลุงหนวดอิ่มเนาะเพราะว่าลุงหนวดกินมาแล้วแต่ว่าที่นี่ อย่าว่าเสียน้ำใจเนาะ คือได้ขึ้นมาเพื่อนซานย่อเขาย่อหน้าไม่กินบุกินโอ้ยว่ะ
เบิ่งเฮือนนี่น้อย
เดี๋ยวก็อยู่เพื่อนหลังไม่อ่ะ
ๆ
นอนก็อยู่นี่มากินก็อยู่นี่ นำกันเลย
มองกินมองนอนมองดินมองเที่ยวมองเดียวกันได้เนาะ ครับ ว่าลุงเข่ามาแล้วช่วงนึงเนาะแต่ยังบอกใครอยู่นี่ เพราะว่า เป็นกองหนังคน กองหลัง มันมืดพี่น้อง อิ่มเป็นอาที่เรียบร้อยพี่น้องไง นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง สูตรดวงพระบาง ครับ นี่คนต่ำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> น้องดาวสูตรหลวงพระบางเนี่ย ครับแบบเดียวกับบ้านเฮาตำเลยพี่น้องเลย เพียงแต่ว่า อาจจะต่างหม่องนึงหม่องไหน
รสชาติ
รสชาติเผ็ดนิดนึง
โดย
เพราะว่า มันเผ็ดโดดๆเนาะ มันตำบ่เขาตำหุ่งนี่บ่เผ็ดปานใด
โดย
คันตำหุ่งนี่มันสิแบบ เพิ่นบอกก็บอกเขาจะฮู้แต่ว่า เขาตำหุ่งนี่ แบบว่า ใส่น้อยเดียวนึงใส่หลายก็แล้วแต่เผ็ดกับพอประมาณนึงแต่ตัวนี้ใส่พริก เม็ด2เม็ดนี่ เผ็ดแบบ จูจ้าเลยนะใช่แบบ <laughs> ออกห่อนเลยนะ
อันดับเอาไป
จ้า
เลย
เด้อ
นี่น้ำลง
โดย
กินน้ำเย็น
จอกเจ้าดิ
ใส่เลยจอกไว้เอาจอก
และคนเราแต่ ไอ้เท
จอก
ไอ้เทเล่นอยู่หันไปนี่ ก็ไอ้จอกอันไอ้ก็
เอ้ยน้องดุดดา เออน้องจำม่ำไว้ขนาดได้เลย ตรง ได้3 เดือนเลยเนาะ
แม่3 เดือน
ไว้แต่ได้พี่น้องเลย
วันที่19เนี่ยพอดีเต็มเลย
3 เดือนเต็มว่าบัดนี้
เลย
ทางกระติกไอ้เอ้ยกระติกดาวเถอะ จอกจอกทางกระติกเออ
เพราะว่าเพิ่นกินนมแม่เพิ่นอ้วนไว้เนาะบ่เพิ่นบ่ได้กินนมผงพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นกินข้าวนั้นข้าวกล่องเนาะ
เลย
เออเรียว มาเอาเปะเรียว
ล้างก่อนล้าง
โดย เอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลุงหนวดก็จะได้ล่ำลาเลยเนาะเพราะว่ารบกวน ทาง น้องดาวเพิ่นเอาเรียกว่าเพิ่น อยากอยู่อยากนอนเนาะ พี่น้องมอง นอนเพิ่นเดียวเพิ่นก็ย้ายไปอยู่เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย นะ ยังไงดีใจว่าบัดนี้
ดีใจ
เพราะว่า
มันอยู่นี่
<laughs> เพราะว่าอัน เหลือแต่ มุงเนาะ เหลือบ่หลายเลยพี่น้องถือว่ากะ ว่าอย่างหนึงก็ประมาณ 90% ครับพี่น้องเนาะ ตีที่ว่า 90% พี่น้องยังถือว่ายังบ่เป็นยังบ่แล้วเป็นทางการเนาะ ครับ แสดงความดีใจกับน้องดาวเนาะน้องไซทั้งว่าบุญคงทั้งครอบครัว วัชคนเนาะที่ว่า ได้เฮือน ใหม่ หลังใหญ่หลังงามๆพร้อมพี่น้องเว้ยสมราคาอยู่ สมราคาสร้างแล้วก็ สมราคาอัน ไม่ เนาะ
เอา
ซั่นก็ถือว่าลุงหนวดก็จะได้ขอเจ็บ ขอไฟพี่น้องขอจบคลิปเลยเนาะให้ทั้งน้องดาวเพิ่น บอกลาลำลา FC เลยเนาะ
สบายดีเด้อ FC ແລ້ວກໍລຸງໜວດຂໍໃຫ້ມີຄົນຕິດຕາມຫຼາຍໆເດີລຸງໜວດ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈ FC ທີ່ຕິດຕາມຄອບຄົວຂອງຂ້ອຍມາຮອດມື້ນີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ. ພີ່ນ້ອງກະເມືອປະເດີເນາະຕູ້ເດີ ໂດຍ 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 ໂດຍ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລຸງໜວດກໍຊິໄດ້ລ່ຳລາເນາະ ມີແຕ່ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດເປັນກຳລັງໃຈກັບທາງລຸງໜວດເນາະ ເພື່ອວ່າລຸງໜວດກໍຈະໄດ້ມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບ ລົງຄລິບໃໝ່ໆ ໃຫ້ທາງພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງ FC ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງໂດຍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ແລະ ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບທາງລຸງໜວດເນາະ ທີ່ວ່າລຸງໜວດກໍໄດ້ມີແຮງສູ້ຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ FC ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍ ແລ້ວກໍລ່ຳລວຍເງິນທອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຸງໜວດກໍລ່ຳລາເດີບັດເດີ ບາຍບາຍ.